เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ2เส้น เนื่องจากไขมันเกาะในเส้นเลือดสูงมาก และทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ ปัจจุบันนี้คือหายขาดหายสนิท แล้วก็กลับไปตรวจกับคุณหมอ คุณหมองงบอกเฮ้ยคุณหายได้ยังไง
เป็นเบาหวานมา10 กว่าปี มีแต่ขึ้นขึ้นลงลง300 400 กว่านะฮะ ผมคนกลัวเข็มนะครับ ผมก็ไม่ฉีดยา ผมก็น็อกเลย เข้าห้อง ICU ผมรู้สึกว่าอาการดีขึ้น ผมตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่ได้ฉีดยาเลย ดีมากครับ
ป้าดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพศ38ป้าดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะตัดเสร็จอยู่มาปี42มันเข้าปอดเนี่ยแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะป้าดวงให้คีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอดส์ป้าดวงเหลือ22 โลหน้านี้ไหม้เป็นแผ่นเลยพอไปปี50 100% หมอให้ 100% เลย จนตอนนี้มันสุดยอดอ่ะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้
และนี่คือคำตอบของการเสริมสร้างศักยภาพของร่างกาย เสริมอาหาร Cernitin ซึ่งเป็นสารสกัดธรรมชาติคุณภาพสูงจากอณูละอองเกสรตัวผู้ของข้าวไรซ์หญ้าทิโมธีสนมอนตานาหญ้าออชาร์ด ความโดดเด่นของ Cernitin ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น Nutraceutical หรือเรียกว่าสารอาหารบำบัด หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากอาหารที่ผ่านการสกัดหรือแยกเป็นสารบริสุทธิ์และขายในรูปแบบเหมือนยา และมีการพบประโยชน์ต่อร่างกาย หรือช่วยป้องกันและรักษาโรคเรื้อรัง สารสกัด Cernitin ประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์มากกว่า 200 ชนิด เทียบเท่าได้กับกินผักและผลไม้ 10 จานพูนๆต่อวัน มีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายมากกว่า 50 ชนิด พร้อมทั้งมีเอนไซม์ที่จำเป็นในการทำงานสอดประสานกับวิตามินและแร่ธาตุอย่างลงตัว